ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
อืม
เออวันนี้มีแต่พูดเรื่องความตาย
อืม
ผมขออนุญาตนิดนึงว่า เราพุทธวจนะเนี่ย ลืมพูดไปอยู่พระสูตรหนึ่ง
อ่า
คือเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาที่ไม่ค่อยมีใครมาใช้เลย
อ่า อ่าใช่จริงๆน่าจะพูดเรื่องนี้บ่อยๆเพราะนี่ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะ อ่าไม่ไม่มีที่ไหนพูดนะเนี่ยนะ อ่าเหมือนกับเรื่องสัตตานังเลยนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมอืมเนี่ยในตังมะมะเนี่ยดี นะ ก็ ก็เป็นเป็นเป็นข้อธรรมที่พระศาสดาตรัส เอาไว้ต่อจากอนัตตานี่แหละนะพออนัตตาแล้วยังไงก็คือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา เพราะว่าเวลาอย่าง อย่างกระดาษเนี่ยรูปธาตุเนี่ยมันเป็นอนัตตาเนี่ย ใช่ไหม กับการที่บอกว่านะเมโสอัตตาเนี่ย มันไม่เหมือนกันเพราะกระดาษเป็นอนัตตาเนี่ย มันมันจึงเกิดนะเมโสอัตตาคือ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ นั่นคือคือผู้สังเกต สิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ย นะผู้นั้นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งนั้น อืม และผู้นั้นนั่นแหละที่กำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสิ่งนี้ เรากำลังสังเกตอะไรเป็นอนัตตาบ้างล่ะ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม ดังนั้นเราก็ไม่ใช่มัน เพราะเรากำลังเห็นมันเป็นอนัตตา ใช่ไหม เนี่ยเรากำลังใช้ปฏิปทา นะเพื่อการดับไม่เหลือแห่งสักกายะ อืมก็คือ เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ตรงเนี้ย และตรงนี้โยมก็จะเห็นว่าในในตำราต่างๆเนี่ย นะ แม้แต่ในในพระไตรปิฎกสิบสองเล่มท้ายเนี่ยก็จะไม่มีเลย นะไม่มีข้อธรรมอันนี้ ที่คุยบอกว่าเป็นข้อธรรมชั้นลึกอย่างนี้แต่ไม่มีเพราะว่าเป็นคำที่แต่งใหม่ขึ้นมา อย่างนี้ นะ ขาดข้อธรรมชั้นลึกตรงนี้ไปได้ยังไง ใช่ไหม อ่าเพราะมันเป็นตัวที่ถอนอัสมิมานะ ถอนความเป็นตัวเราของเรา ออกในออกจากสิ่งที่ผิดๆน่ะที่เราไปยึดผิดๆน่ะ <coughs> นะ ก็ มีภิกภิกขุอยู่รูปหนึ่งเขาเดินทางมาแล้วก็มาเตือนอาตมาบอกว่าระวังนะสัตตานังจะเป็นอัตตาอืมบอกไม่เป็นไรหรอก นะคิดใครคิดมันนะคิดอย่างนั้นก็ตามสะดวก แล้วใครล่ะเป็นคนมีฉันทะราคะนันทิในตัณหาเขาบอกว่าจิตโอ้อ่าโอเค <laughs> ยังอีกไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
ยังไม่เข้าใจว่าจิตนะเป็นยังไงแล้วก็แหย่เข้าไปนิดนึงว่าอ้าวแล้วก็ไม่ดูหรอกพระสูตรที่พระเจ้าบอกจิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว อ่ะ แล้วถ้าจิตมายึดขันธ์ห้าแล้วเป็นโอ้มันงงไปหมดมันมั่วไปหมดนะ อ่าอันนี้ก็ เหตุอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขายังไม่ละสาวกภาสิทธิ์นี่แหละ มันจะแกะไม่ออกจริงๆนะ ผ่านที่นี่ไปสองสามปีก็ตามเนี่ยออกไปแล้วก็แกะไม่ออก ถามแล้วตอนนี้ศึกษาอะไรบอกอ่านพระไตรปิฎก อ่าพอฟังว่าอ่านพระไตรปิฎกนี่ทำแม่งทำแม่งแล้วนะก็เลยถามต่อไปอ่านทุก ทุกอย่างเลยใช่ไหมในพระไตรปิฎกครับทุกอย่างอ๋อโอเคเรียบร้อย <laughs> ไม่แยกแยะอืมเนี่ยยากเหมือนกันนะเชิญ
ขอโอกาสค่ะ ค่ะในเรื่องนี้นะคะไม่ทราบว่าเป็นอุเบกขาหรือเปล่านะคะในกรณีที่ฟังธรรมพระอาจารย์
อ่า อ่า
ขณะที่ฟังนะคะก็ น้อมจิตเข้าไปฟังแล้วก็น้อมจิตคือตรึกตามตลอดนะคะ
อืม
พอพอตรึกตามก็คือทิ้ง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 แล้วแบบจิตมันนิ่งนิ่งขึ้นเรื่อยๆนิ่งนิ่งจนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันนิ่งจังเลย
อืม อืม อืม
ค่ะไม่ทราบว่าตรงนี้นี่ทำถูกหรือเปล่า
ก็ก็ดีแล้วนี่เพราะว่ามันก็เป็นอะไรอ่ะเป็น
ค่ะ
เป็นความสงบที่เกิดจาก จากการฟังธรรมะ ใช่ไหมแล้วเป็นความเข้าใจในธรรม ก็เหมือนพระศาสดาบอกว่ากำลังของโสดาบันอย่างหนึ่งคือมีกำลังที่จะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ และต้องมีกำลังที่จะ ได้ความเข้าใจในอรรถในธรรมได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรมใช่ไหม เราอาจจะได้ความปราโมทย์อันเกิดแต่ธรรม
ค่ะเกิดค่ะคือกรณีที่ตอนนั้นรถติดมากแล้วก็ฟังธรรม
ใช่ไหม อ่า อืม อืมแล้วก็มันก็ไม่ได้อิงอามิส
ฟังธรรมะไปเรื่อยๆ ค่ะ
แล้วธรรมะเนี่ยมันก็เป็นการหลีกออกจากกามมันก็เป็นเนกขัมมะใช่ไหมอ่ามันก็ดีหมดเลยเสพมากเจริญมากได้นะอ่าไม่ได้เสียอะไร
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
นี่